สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนทาทิพย์อุปไมย นักทรัพยากรบุคคล สถาบันการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนมีวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ภายใต้โครงการฝึกอาชีพประชาชน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามสภาพความยากจนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กรมการพัฒนาชุมชนจึงมีนโยบายการแก้ไขปัญหาเรื่องความยากจนที่ง่ายที่สุดและจับต้องได้ ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการสาธิตการทำปลาส้มกู้โลกจากวิทยากรปราชญ์อาชีพ ขอเชิญรับชมค่ะ
อีกครั้งนะครับ ผมนายวิทยาซาสุดแล้วก็
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชราพรแสงงามค่ะ
เราเป็น ทีมงานของ Earth Safe นะครับ ที่เป็น วิทยากรเกี่ยวกับการทำปลาส้มครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของขั้นตอนการทำผมขอเกริ่นเกี่ยวกับมาสาธิตวันนี้จะเป็นปลาส้มปลาตะเพียนแบบตัวนะครับ ขอแนะนำ วัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้เลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจะได้ไม่เสียเวลากัน
วันนี้นะคะเราอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะมี
อันนี้เป็นวัตถุดิบ
ข้าวสารข้าวเหนียว มีกระเทียม
วัตถุดิบ
กระเทียมจีนนะคะ มีเกลือค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ
ขออนุญาตครับ
ข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ เราจะแช่ไว้ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะเริ่มทำปลาเลยนะคะ
ขั้นตอนแรก ก็ ท่านผู้อบรมน่าจะทราบหรือบางคนน่าจะรู้กันดีอยู่นะครับคือทำการขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ เครื่องในที่อยู่ในตัวปลา ออก เออ เรามีวิธีการขอดแบบไม่ให้มันกระเด็นมีนะครับ เอ่ออุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นง่ายๆนะครับเน้นของที่เรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็คือเป็นเป็นเป็นช้อนนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็ดันแบบนี้ไปเลยมันก็ง่ายคือมันก็จะไม่กระเด็นใส่เรานะครับ แล้วแต่ทริคของแต่ละท่านนะครับว่าว่ามีมีทริคในการในการทำยังไงบางบ้านอาจจะมีที่ขอดเกล็ดปลาโดยเฉพาะอยู่แล้วอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่แนะนำให้เป็นมีดนะครับอันตราย
นะคะ
ข้าวเหนียวตอนที่เรานึ่งมาอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้ครับมันจะติดกัน เอ่อเดี๋ยวเราจะใช้น้ำในการ ไม่ให้มันเกาะตัวกันครับ
โอ้โหเอาใส่มันจะคลุกเลย
โอเค
ตอนนี้เราก็จะล้างแบบนี้นะคะ ล้างเอาแค่ให้มันเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ
เราล้างเพื่อให้มันไม่เกาะตัวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะได้เป็นเม็ดๆแบบนี้ มันจะง่ายเวลาที่เราไปคลุกกับกระเทียม
ตอนนี้ถ้าเราทำทานเองนะคะ เราสามารถใส่กระปุกได้เลย แต่ถ้าเราทำขายเราก็จะแพ็คใส่ถุงก่อนนะคะ
ทางบ้านท่านไหนที่ที่ไม่ได้ทำใส่ถุง ท่านมีภาชนะแบบนี้นะครับ มีภาชนะแบบนี้
ก็คือเราจะ
เราใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใส่นี่เลย
แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้มิดชิด ไม่ให้อากาศเข้า ทิ้งไว้สองหรือสามวันเงี้ยครับ ประมาณสามวันปลาส้มก็จะเริ่มรับประทานได้แล้วครับ
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก